เสือวิ่งป่าครับรอกันได้ก็รอครับถ้ารอไม่ได้ก็คงไม่รอแล้วครับ <laughs> อ่ายังไงต้องขอต้อนรับผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งหมูติดมันครับแล้วก็เจริญราษฎร์ครับ ก็ยังไงต้องประทานโทษทั้งคู่นี้แล้วก็ในคู่ต่อๆไปด้วยครับเรื่องเวลาครับอาจจะมีเลทกันไปบ้างครับ มากน้อยยังไงเราก็ถ้ารอกันได้เราก็รอแต่ถ้ารอไม่ได้จริงๆครับบางครั้งเราก็จำเป็นที่ต้องทำการแข่งขันไปก่อนครับ จะเห็นได้ว่าหลายๆทีมครับเรียกว่ามีสปิริตครับเรื่องการแข่งขันเนี่ยตัวผู้เล่นอาจจะน้อยกว่าแต่ว่าเวลามันเลทมาเยอะแล้วก็อาจจะทำการแข่งขันไปก่อนในบางคู่ครับเพราะฉะนั้นยังไง ก็ควรจะรีบมาครับ จะได้เตรียมความพร้อมก่อนเริ่มทำการแข่งขันครับเอาแล้วเกมในครึ่งเวลาแรกเริ่มแล้วครับเป็นทางด้านเจริญราษฎร์อยู่ในชุดสีดำครับบุกจากซ้ายไปทางด้านขวาครับวันนี้เจอกับหมูติดมันต้องบอกว่าแม่หมูติดมัน ชั่วโมงนี้ไม่ต่างกับแมนยูไนเต็ดแล้ว เรียกว่าผลงานตอนนี้นี่อยู่ในช่วงขาลงจริงๆนะหมูติดมัน ตั้งแต่เข้ามาร่วมสนุกกับรายการเราเนี่ยเรียกว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ย่ำแย่ที่สุดเลยครับแม่เรียกว่า โอ้โหตอนนี้อยู่ในช่วงขาลงเลยครับหมูติดมัน เจอกับพนักเจริญราษฎร์นี่ก็ต้องบอกว่าผลงานใกล้เคียงครับอันดับอยู่ในโซนท้ายตารางเช่นเดียวกันครับเจริญราษฎร์นี่ถ้า ดูจากอันดับตารางคะแนนนี่อยู่อันดับสุดท้ายเลยครับยังไม่ชนะใครครับเรียกว่าแม่ลงทำการแข่งขันมายังหาชัยชนะไม่เจอเหมือนกันครับหลายๆเกมที่พวกเขาน่าจะชนะครับแต่ว่าก็กลับมาแพ้ง่ายๆครับพวกเขายังเกมรับยังมีข้อผิดพลาดกันค่อนข้างจะเยอะครับสำหรับทางด้านเจริญราษฎร์ส่วนหมูติดมัน เรียกว่าฤดูกาลนี้ผลงานไม่ดีครับ มีตำแหน่งทั้งตัวทั้งเกมรับและทั้งเกมรุกครับเรียกว่า ปัญหาตัวผู้เล่นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้พวกเขาผลงานย่ำแย่ในฤดูกาลนี้ครับ เกมนี้มาเจอกับทีมที่ต้องบอกว่าแหมอันดับตารางใกล้เคียงกันครับ อ้าวแล้วหลุดมาไกลบอยโอ้โหยิงเฉือนลูกนี้แม่มันโทนไม่เต็มครับจังหวะสุดท้าย โอ้วันนี้ดังเอาทางด้านบอยเนี่ยขึ้นมาเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเลยครับดูครับยืนค้ำเป็นแดนหน้าครับปกติตามตำแหน่งอาจจะเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับข้างหลังครับบอยวันนี้ขึ้นมาสูงแล้วดูจังหวะนี้ล็อกเข้าขวายาวไปนิดหนึ่งครับแม่เตะด้วยตัวเองแล้วจะสวนกลับเอ็มคนเดียวแม่แย่งที่เท้าครับจังหวะนี้ดักกลับมาได้ครับเจริญราษฎร์แตะออกมาทางด้านขวาครับแตะเข้าขวาแล้วยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ สำหรับวันนี้หมูติดมันตัวผู้เล่นก็อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์ครับโดยเฉพาะตำแหน่งผู้รักษาประตูวันนี้ไม่มีครับตัวจริงครับเราต้องใช้เป็นผู้รักษาประตูจำเป็นครับตัวผู้เล่นมากันพอดิบพอดีครับเจ็ดคนครับ ยังไม่มีมาเพิ่มเติมแต่อย่างใดครับเบนซ์จับบอลลูกนี้มาเกือบจะแรงครับกลับไว้ตั้งกันใหม่ครับออฟ มองไกลแล้วเปิดลึกมาสวยด้วยครับจังหวะนี้โอ้โหดูครับ เจริญราษฎร์โอ้กองหลังดูทุ่มเทจริงๆครับจังหวะหม่งเมื่อสักครู่ครับโอ้ถ้าไม่หม่งนี่ถึงบอยแน่นอนครับรออยู่แล้วด้านหลัง
ไอ้มองทั่วมองทั่ว
นี่ครับจังหวะเตะมุมถ้าตามกฎกติกาเนี่ยต้องถอยเข้าไปอยู่ในเส้นครับตัวปิดครับเปิดยัดมาโอ้โหแม่จังหวะนี้เสาแรกเกือบได้ครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับเจริญราษฎร์เกมผ่านมาสองนาทีเสร็จๆครับยัง ทำอะไรกันไม่ได้ครับเกมระหว่างเจริญราษฎร์กับหมูติดมันครับ ก็เรียกว่าคู่นี้ถ้าใครทำประตูขึ้นนำไปก่อนนี่มันมีโอกาสที่เรียกว่าได้เปรียบเยอะครับตัดเข้าในสวยแล้วยิงลูกนี้โอ้โหนี่ครับ ตัดจากครั้งแรกของเจริญราษฎร์ครับ super save ครับโอ้ก๊อฟครับมาวันนี้มาเป็นผู้รักษาประตูจำเป็น ทางด้านขวาทันหรือเปล่าครับไม่ทันครับดักเอาไว้ได้ครับหมูติดมัน ทิ้งยาวมาข้างหน้าลูกนี้โอ้โหเอามงแล้วว่าเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่เป็นการส่งเข้าประตูตัวเองครับจังหวะนี้โอนโกเลยครับสำหรับทางด้านเจริญราษฎร์ โอ้หมูติดมันมีโชคด้วยครับจังหวะได้ประตูขึ้นนำครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับกองหลังตัวสุดท้ายครับเซนเตอร์ฮาล์ฟของเจริญราษฎร์ครับมงแล้วบอลมันผิดเหลี่ยมย้อยเสียบใต้คานบนเข้าไปครับ หนึ่งศูนย์ ครับหมูติดมันครับขึ้นนำแล้วครับใช้เวลาไปประมาณสามนาทีเสร็จๆครับ โอ้โหนี่เป็นการทำเข้าประตูตัวเองครับเมื่อสักครู่เปิดจากหลังมาครับสำหรับหมูติดมัน นี่ครับวันนี้การเอาบอยขึ้นมาเล่นเป็นศูนย์หน้าแล้วใช้ความใหญ่ครับพยายามจะเล่นลูกยาวครับ แต่เข้าขวามาเปลี่ยนได้แล้วล็อกออกมาทางขวาไม่ถึงครับแม่จังหวะสุดท้ายเบนซ์ครับยังลงมาช่วยเกมรับได้ดีครับจังหวะสุดท้ายเตะทิ้งออกไปก่อนครับ เอ้าแล้วบอลติดขาจังหวะนี้แตะเข้าในแล้วยิงฉลับออกมาครับแถวสองยังเป็นของเจริญราษฎร์ครับกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ดูว่าตัดเข้าในแล้วขวาทางขวามา รีบกระโดดลูกนี้ขวาสุดแล้วก็โอ้โหเป็นจังหวะเปิดแรงไปนิดนึงครับแต่แปะกลับมาได้ก็เข้าซองสบายครับแล้วจะสวนกลับครับหมูติมันเชม อูแปะกลับมา ตั้งกันสวยแล้วจังหวะนี้ครับหมูติมันออฟ นี่ครับบอกให้เพื่อนขยับข้างหน้าครับดูครับให้ไม่ดีจังหวะสองแชมยังแก้ได้ครับกลับมาตั้งกันใหม่ออฟ ทิ้งยาวอีกแล้วครับแล้วก็ลูกนี้รับเข้าซองครับคราวนี้ไม่พลาดครับสำหรับผู้รักษาประตู โอ้โหแล้วจับบอลแรกดีมากครับตอนนี้หลุดขึ้นมาแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับกองหลังสองคนของหมูติดมันเอาไม่อยู่ครับนี่ครับจังหวะไปเสียบอลตรงกลางครับ โอ้โหแล้วดูว่าจังหวะสวนกลับครับ เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหจังหวะหลบกองหลังตัวสุดท้ายต้องบอกว่าจับบอล first touch จังหวะแรกดีมากครับเมื่อสักครู่เปลี่ยนเอาชนะกองหลังตัวสุดท้ายไปได้แล้วก็ยิงผ่านมือผู้รักษาประตูเรียบร้อยเลยครับสองคนเอาไม่อยู่ครับหมูติมันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับกลับมาแล้วครับสำหรับทางด้านเจริญราษฎร์ครับ ไปแล้วไปครับดูครับบอลของเจริญราษฎร์วันนี้เน้นบอลกับพื้นครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ผู้สาวตู ดูครับค่อยๆเซตบอลกันในแดนตัวเองครับสำหรับเจริญราษฎร์คอสบอลมาทางด้านซ้ายครับแปะจังหวะนี้เกือบแรงหรือเปล่าครับโอ้โหยังมาช่วยกันบังได้ดีครับ เบิร์นยาวมาทางซ้ายครับแต่ว่าจังหวะนี้จับบอลแรกไม่ดีเหมือนก่อนหน้านี้ครับ ออฟ มองข้างหน้าอยู่ครับ บู พามาเองครับเราให้มาเชมแปะทางขวาหนึ่งสองครับแล้วขวาหลุดบอยโอ้โหจังหวะเปิดแรงแต่ยังได้ครับเบนเก็บได้ลูกนี้คืนแล้วอู้เตะแป๊กครับ จังหวะสุดท้ายลงมาเองผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรขึ้นมาเองทางขวาพาทะลุช่องมาสวยแล้วเปิดโอ้โหจังหวะนี้มาแรงเหลือเกินครับมา
ออฟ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  บอกให้น้องเขาออกไปข้างนอก น้องเด็กๆอ่ะ
ให้ทะลุมา ดูครับ แหมยังพลิกไม่ได้ครับต้องบอกย้อนกลับมาตรงกลางครับเบนแต่เข้าขวาแล้วโยกออกเข้าปูแล้วลูกนี้ขาไปสะกิดเท้าด้านหลังครับโอ้ล้มไป จังหวะหลอกนี่หลอกสวยครับทางด้านเบนครับทำท่าจะยิงแล้วแตะออกขวานี่โดนสะกิดขาหลังนิดนึงครับผู้ตัดสินให้ฟาวทันทีครับแม่จังหวะนี้ไม่โดนบอลเลยครับ เป็นฟรีคิกโอ้ระยะถือว่า กลางประตูแบบนี้ระยะไหนก็ยิงได้ครับมุมมันค่อนข้างจะเปิดกว้างทีเดียวครับสำหรับหมูติดมันครับ อยู่ที่บอลสองคนใครจะเป็นคนยิงครับซ้ายเป็นบอยขวาเป็นด้านออฟครับ บอยยิงเลียดแบบมาไม่ตรงกรอบครับโอ้โห ดูว่าเจ้าตัวสายหัวเลยครับ มีโอกาสแล้วแต่ว่าก็ยิงหลุดออกนอกกรอบไปเองครับจังหวะเมื่อสักครู่ การเตะเล่นสั้นครับ ให้แล้วไปต่อดูโอ้โหแตะหลบแล้วปาดกลับมาตรงกลางไม่ถึงครับจังหวะสุดท้ายโอ้โหนี่ให้หนึ่งสองเมื่อสักครู่นี่เกือบได้ผลครับทางด้านเจริญราษฎร์ นี่จังหวะวันนี้บอลหนึ่งสองของเจริญราษฎร์ต้องบอกว่าทำได้ดีทีเดียวครับ เปิดยัดเข้ามาบอยแปะโอ้โหจังหวะนี้บอลสปินหนีครับแม่ดูครับ พยายามจะทำชิ่งให้มันเร็วขึ้นครับ จังหวะบอลนี่พยายามจะเพิ่ม speed เข้าไปครับทางด้าน เจริญราษฎร์ครับ เอาเราไปเล่นหน้าโกนี่ต้องระวังเลยครับแม่ โอ้จังหวะไปเล่นหน้าโกนี่อันตรายครับ บางครั้งพยายามจะ เล่นบอลให้มันชัวร์ครับแม่เท้าสู่เท้าเนี่ยกลายเป็นเอาลงไปต่อยบอลตกครับ โมงคืนผู้สาประตูลูกนี้โอ้โห ไม่ได้มองด้านหลังครับผู้สาประตูไม่ได้อยู่ในตำแหน่งครับ อุ้มเร็วครับเบนซ์บูจับบอลแรงเกินไปกระดกออกมายังเป็นของหมูติดมันเบิ้ลทิ้งออกมาครับเจอล่าแล้วเก็บบอลได้ด้วยข้างหน้าคนเดียวเจอสองคนไปไม่ได้ครับบู เปิดชันแลบแล้วได้เป็นลูกทุ่มครับหมูติดมันทางด้านขวาครับ พุ่งยัดมาตรงกลางครับเบนซ์ โอ้โหแตะลูกนี้ยาวครับจังหวะสอง ถึงบอลก่อนแล้วล็อกไปสวยครับ ไปเองทางซ้ายแล้วยังไงครับตอนนี้ให้ตรงกลางมีพื้นที่ล็อกเข้าขวามาเบนซ์ขวาสุดมีจับแล้วบูล็อกซ้ายโอ้โหนี่ครับเล่นจังหวะต้องบอกว่าหลายจังหวะเกินไปครับนี่ครับเป็นทางด้าน เธอเองต้องเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ โอ้น่าจะมีโอกาสได้จบครับหมูติดมันขึ้นมาชุดเมื่อสักครู่จากซ้ายมาขวาที่ต่อกันสี่คนครับ ออกส้นไม่ดีแล้วโดนดักกลับมาให้ตรงกลางไม่ถึงครับ แล้วจะสวนกลับครับอาแล้วเจริญราษฎร์ขึ้นทางขวาครับดูตอนนี้ โอ้โหเนี่ยสองคนดูครับจ่ายไม่ได้ครับ ดุลเปิดยัดมาไม่ผ่านครับยังสกัดได้ดีครับหมูติมันเอ้าแล้วไปคืนหลังมาไม่มีเพื่อนครับให้ทะลุช่องมาจับ เน่งๆย้อน แล้วจับบอลลูกนี้ยิงโอ้โหนี่สกัดจากเส้นครับ จังหวะสุดท้ายต้องชมครับ ยังทำได้ดีครับกองหลัง เราเล่นเร็วมาโยกเข้าในมาตรงนี้ไปเองครับตรงกลางโยกออกขวาแล้วยิงโอ้โหเสาแรกชนเสาออกหลังครับ โอ้นี่ครับไปปล่อยให้โยกผ่านครับจะเปลี่ยนตัวนี่แจ้งผู้ตัดสินนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนนี่แจ้งผู้ตัดสินครับ จะมีการเปลี่ยนตัว หมูติดมันก็เปลี่ยนเหมือนกันครับ
เอฟเดี๋ยวอีกลูกหนึ่งให้เบสลงมานะ เติมแล้วลง
โอ้มีการเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับตอนนี้ เอาทางด้านก๊อฟออกมาแล้วครับตอนนี้เอาเบนซ์ออกไป นอกสนามครับ บูเก็บได้เอาบอลติดแข้งติดเกาล็อกมาสองคนสวยครับยิงแล้วก็โอ้โหจังหวะสุดท้ายผู้รักษาประตูยัง super save ครับ อ่าแล้วพุ่งเร็วเลยครับแต่ว่าไม่ดีจังหวะสองแตะบอลฉลับนิดนึงแล้วก็เป็นบอลของทางด้านเจริญราษฎร์ครับ ดูย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเจริญราษฎร์ เลฟ ทางขวาว่างอยู่เปลี่ยนเอาโอ้โหแม่เกือบแรงครับแต่ลงมาสวยครับขึ้นทางขวา เราก็ยิงยันโอ้โหแม่จังหวะนี้มองไปที่เสาสองครับ แม่จังหวะวันนี้นี่ต้องบอกว่าแบ็คขวาเล่นได้โดดเด่นครับทางด้านเจริญราษฎร์ครับ เน้นการขึ้นบอลทางด้านขวาครับเป็นส่วนใหญ่เลยครับ
ลูกตายลูกนะ
ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ เปิดยาวสำหรับบอยพักอกลูกนี้ ยังเก็บได้ครับเจริญราษฎร์แล้วจะสวนกลับครับลีฟเปิ้ลมาตรงกลางพลิกเข้าขวายิงฉลับแล้วก็ชนเสาออกหลังครับโอ้โหเป็นเตะมุมครับ โอ้เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ออฟสาดยาวขึ้นมาโป่งทิ้งได้แถวสองเป็นของเจริญราษฎร์ลิฟ เบิร์นเดี๋ยวมาตั้งกันใหม่ครับ แก้วมาตรงกลางสวยเจริญราษฎร์ โอ้โหจะแทงทะลุช่องลูกนี้ไอเดียดีครับแต่ว่าจังหวะให้บอลมันแรงนิดนึง กอล์ฟโอ้โหโดนเร่งเข้ามาแล้วมือไปนี่ครับมือไปดันก่อนครับ จะมีการเปลี่ยนตัวเขาตั้งสนามครับ ใครจะออกให้สัญญาณเพื่อนครับ เดี๋ยวรอเพื่อนออกมาก่อนครับ มายืนรอกลางสนามเลยครับ โอ้โหนี่เปลี่ยนสามคนรวดเป็นสี่คนแล้วตอนนี้โควต้าเปลี่ยนตัวเหลืออีกคนเดียวครับ ของทางด้าน เจริญราษฎร์ครับ อ่าแล้วมาดูฟรีคิกของหมูติดมันจังหวะนี้ เขี่ยเบียดถูกแล้วเอายิงโอ้โหยัง super save ครับมาจังหวะนี้ผู้สาประตูโอ้ยิงตรงกรอบด้วยครับมาทางด้านหมูติดมันครับเมื่อสักครู่ฟรีคิกเล่นลูกสูตร ไปมุมทางด้านซ้ายครับหมูติดมันได้กดดันต่อครับ เปิดยัดมาเสาสองตกแล้วก็ลูกนี้โอ้โห ต้องระวังครับจังหวะแบบนี้ ผู้ตัดสินยังให้เป็นเตะมุมทางด้านขวาทีครับของหมูติดมัน เปิดมาไม่ดีครับลูกนี้ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับ บูกระดกขึ้นมาไม่มีใครแล้วจะโดนสวนกลับครับ ปั๊มบอลกันอยู่แล้วไปได้ครับโอ้โหหลุดขึ้นมาต่อท้าเอ้ามาได้ทีครับปั๊มบอลชนะมาได้แล้วล็อกเข้าขวาจับบอลแรงเกินไปเองครับโอ้โหจังหวะนี้ ปั๊มบอลเอาชนะสองคนมาได้นี่โอ้เกือบจะได้หลุดเข้าไปสองต่อหนึ่งครับ จังหวะสุดท้ายนี่จับบอลยาวครับทางด้านเจริญราษฎร์น่าเสียดายครับ พลิกมาลูกนี้ถึงบอลก่อนครับหมูติดมันไปเก็บกลับมาพัด ก๊อฟแปะสั้นๆกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ให้ตรงกลางมาว่างครับบู ออฟ มองข้างในอาร์ฟจังหวะนี้ยิงไกลแล้วก็โอ้โหไม่ตรงกรอบครับถ้าตรงกรอบจังหวะแบบนี้มีลุ้นครับเปิดเข้าไปกึ่งยิงกึ่งผ่านกับผู้เสาตูแบบนี้อันตรายทีเดียวครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับเจริญราษฎร์แปะทางขวาสั้นๆมาเพิ่งลงมาใหม่ครับ ขึ้นมาเองสวยครับโอ้โหแล้วมีพื้นที่ครับเปิดย้อนกลับไปโอ้โหนี่จังหวะสุดท้ายต้องชมเลยครับบูครับ จังหวะนี้มาเตะทิ้งออกหลังไปได้ก่อนครับ โอ้ไม่งั้นนี่เสียประตูอย่างน้อยๆก็น่าจะมีโอกาสได้จบครับทางด้านเจริญราษฎร์ครับ เอาบอลสำรองมาเล่นก่อนหรือเปล่าครับ เปิดยัดมาเสาสองแล้วโอ้โหยิงไม่โดนครับมาจังหวะนี้ โอ้เตะแป้กไปเองครับ ถึงบอลยาวลึกมาไม่ถึงครับจังหวะนี้ก็ยังสั้นเกินไปครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับ กอล์ฟยัดเข้ามาบอยจะลุยไปไม่ได้จังหวะนี้ดักกลับมาได้เจริญราษฎร์แล้วจะสวนกลับแต่ไม่ผ่านครับ บอลสุดท้ายก็แรงครับจังหวะนี้เป็นบอลทุ่มครับของเจริญราษฎร์ครับ พักแล้วก็หลุดออกข้างไปเองครับ ทุ่มยัดเข้าในมาไม่ดีครับจังหวะนี้ดักกลับมาได้ครับเจริญราษฎร์โอ้แต่ก็แตะบอลห่างตัวนิดนึงดักกลับมาเบน ไหลทางซ้ายมาเทม เบิร์นเปลี่ยนแกนจังหวะเดียวไม่ดีครับเราดักกลับมาจะสวนกลับล็อกปั๊มบอลเอาชนะมาได้ครับบู ปั๊มบอลกลับมาครับเจริญราษฎร์ดูครับ ขาทางขวามาแล้วแม่ขึ้นหน้ายังไม่ได้ต้องวนเปลี่ยนแกนออกไปตั้งทางซ้ายครับ จ่ายทะลุช่องเอาแล้วไม่ดีจังหวะนี้เด้งเด้งจิ้มโอ้โหหลุดออกนอกกรอบไปเดี๋ยวเปลี่ยนลูกบอลเลยครับเปลี่ยนลูกบอลเลยครับ โอ้โหนี่จังหวะเมื่อสักครู่เน่งๆเลยครับไปน่าต้องบอกว่าอาจจะใจร้อนแล้วก็กดดันด้วยจังหวะหลุดขึ้นมาครับ เอาเราให้ไม่ดีครับดักกลับมาได้ครับเจริญราษฎร์ เอาแล้วมาได้ด้วยตอนนี้ตรงกลางแทงทางขวามาแล้วเปิดยัดไปสองสองโอ้โหเนี่ยบอลชันแลบแต่วิถีบอลมันไม่เปลี่ยนครับลูกนี้เข้าซองแล้วเล่นเร็วครับหมูติดมันกู ล็อกกลับแล้วตั้งกันใหม่ครับเบนซ์ตอนนี้เอาเบนซ์กลับลงมาอีกทีครับ เจม เปิดชันแลบแล้วก็โอ้โหเนี่ยผู้เสาตูยังรับเข้าซองครับ วางอยู่เราก็แหมดูว่าพลิกไม่ได้ตอนนี้ต้องแก้ครับย้อนกลับมา ไปเองครับตรงกลางนี่มีดักอยู่สองสามคนแหมทะลุไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับหมูติมันสองคนครับสองต่อสามโอ้โหบอยจังหวะนี้ให้ไม่ดีครับ ยังเป็นของหมูติดมันครับก๊อฟแปะสั้นๆมาบู ดึงช้าครับหมูติดมัน เปลี่ยนข้ามฟากมาสวยครับเอ็มแปะโอ้โหจับบอลแรกไม่ดีครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ โอ้โหตอนนี้ อ่าสกอร์เสมอหนึ่งหนึ่งแบบนี้เนี่ยโห โอกาสยังมีต้องบอกว่าเรียกว่าห้าสิบห้าสิบครับ อ่าสกอร์นี่ยังออกได้สามหน้าครับยังเดากันยากครับแบบนี้ ไอ้ลูกทุ่งไม่ใช่เอ็มทุ่มยัดเข้ามา ออฟ ดีใส่ก้อยมาปล่อยจังหวะนี้จับแล้วแรงไปนิดนึง จังหวะสุดท้ายพาหลงเอ้าไม่พ้นครับบอยเข้าซ้ายแล้วเปิดยับมาโอ้โหไม่ผ่านไปทิ้งออกมาก่อนครับเจริญราษฎร์ตั้งหน้าไม่มีใครครับเป็นของหมูติดมันครับ บู ให้ตรงกลางมาเอาแล้วเบนเล่นตอนนี้แต่งเข้าขวายิงโอ้โห ไม่ตรงกรอบไปอีกครับ นาทีสุดท้ายแล้วครับในครึ่งเวลาแรกครับก่อนจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ตั้งเตะเล่นสั้นครับ ให้ยัดมาตรงกลางไม่ถึงครับดากลับมาหมูติมันเบนโยกเข้าในแล้วแปะตรงกลางสวยครับบูมาจับบอลลูกนี้ไม่ได้เห็นข้างหลังมาแล้วครับเออเจริญราษฎร์ยังเข้าบอลกันต้องบอกว่าเร็วครับเมื่อสักครู่เตะทิ้งออกไปก่อน ยังเป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับของ หมูติดมันครับ ออฟขึ้นมาเองเลยครับเซนเตอร์ฮาล์ฟยิงลูกนี้ฉลับออกข้างครับ หลังบ้านนี่จะว่างไม่ได้เหมือนกันที่หมูติดมัน บางทีขึ้นไปเน้นเกมลุกแล้วเกมรับอาจจะลงกันไม่ทันนี่แย่โอ้แล้วฟ้ามาจากด้านหลังโอ้โหเบนซ์อีกแล้ว วันนี้ค่อนข้างจะน่วมทีเดียวโดนไปสองสามครั้งแล้วจังหวะ เข้าจากด้านหลังต้องระวังครับผู้ตัดสินจะต้องอยู่แล้วการเข้าปะทะจากด้านหลังนี่ถือว่าอันตรายครับ ตามหลัก กติกากฎกติกาฟุตบอลนี่ทั้งบอลเล็กบอลใหญ่ครับการเข้าบอลจากด้านหลังครับอันตรายอยู่แล้วครับต้องระมัดระวังครับ อ่าแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับหมูติมันออฟยังไงครับขยับอยู่แล้วเปิดยัดไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับครับกระลาดขึ้นมาคนเดียวแต่หลบมาหนึ่งคนแล้วยังไงครับจะไปต่อทางซ้าย ล็อกไม่ผ่านโอ้โหมีสองมีสามแล้วก็ลูกนี้ ผู้ตัดสินให้ฟาวล์มาจังหวะต่อเนื่องไม่ได้เปรียบครับ เนี่ยจังหวะว่าสักครู่นี่มีเพื่อนวิ่งมาทางด้านขวานี่โอ้โหแต่ว่าเจ้าตัวนี่โดนลุมหน้าลุมหลังนี่ออกบอลไม่ได้ครับมาถ้าออกบอลได้ทางขวานี่โล่งเลยครับเมื่อสักครู่ครับลุยขึ้นมาครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกของ ทางด้าน เจริญราษฎร์ครับ เปิดโอ้โหนี่กาดยัดเสาแรกแล้วจะสวนกลับบอยให้ลูกนี้ไม่ดีแต่งแล้วก็ยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ ตั้งแต่จับปากประตูขึ้นมาครับสำหรับหมูติดมันโอ้โหตอนนี้เวลาไม่คอยท่าแล้วครับ ออฟขอสั้นครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเดี๋ยวพักดื่มน้ำแก้เกมสักครู่เดียวครับ